ขอบหนึ่งขอบหนึ่ง
ไม่กลัว
เออธรรมชาตินี่มันสุดยอดเลยนะ
รอแล้วบอก
มันสร้างอะไรต่ออะไรเนี่ยเกินที่จะคิดเลยโอ้โห
ครับ
นั่นในธรรมชาติอโศกฮะกำลังสร้างภูเขา
อืม
<laughs> เราไม่มีภูเขา
เกินเกิน
ไอ้นี่
ก็สร้างเอา
คิด
หยาบ หยาบนี่โอ้โหเซลล์เซลล์อะไรพวกนี้โอ้ เซลล์ระดับพืชเซลล์ระดับจิตนิยามโอ้โห สุดยอดพระพุทธเจ้าไปพบค้นพบได้ยังไง ฝรั่งยังค้นไม่พบนะ แยกไม่ได้นะ แยกเป็นพีชาแยกไปเป็นจิตแยกไปเป็นอุตุเนี่ยยัง
จิตกับพีชะ
ละฝรั่งยังไม่พบ
เขาแยกเซลล์สัตว์กับเซลล์พืชได้เหมือนกันนะฮะ
แค่นั้น
แค่นั้น
แยกทางรูปธรรม แต่ของพระพุทธเจ้านี่แยกทางนามธรรม
อุตุปีชะ
มีกรรมมีวิบาก
จิต
มีมีเวทนาไม่มีเวทนาอะไรเนี่ยโอ้ เทศบางคนไม่รู้เรื่องเราที่เราพูดเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง มหาประยุทธ์ยังไม่รู้เรื่องเลย ธรรมนิยามห้าเนี่ยยังแยกไม่ออก
แต่เคยได้ยินโสภณสุภาพงศ์พูดอยู่
นะ
เอามา โสพล
ได้ได้ยินโสภณสุภาพงศ์พูด
ใช่ใช่ใช่พระท่านก็พระท่านก็ได้ยิน
อ๋อ
หลวงพ่อพาผมมามาพูด
แล้วก็พูดเป็นเชิงของเขา
ยังยังยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดทีเดียว
เอามาจากพุทธโฆษาจารย์นะครับ
ยังไม่เข้าไปถึงขั้น แยก
รายการอะไรกฎธรรมชาติ
วิบากแยก
ใช่ใช่เคยได้ยิน
แยกวิบากแยกแยกถึงขั้นเวทนาแต่ถึงขั้นกรรมวิบาก นะ ถ้าไม่เข้าใจถึงเรื่องขนาดแยกแล้วเป็นกรรมเป็นวิบาก แล้วเราก็สามารถที่จะกำหนด พลังงานของเราพลังงานเป็นพีชาพลังงานเป็น
อุตุ
ถ้าเป็นพีชาเราก็ต้องรู้สึกว่าเออมันต้องวัดด้วยเวทนาถ้ามันไม่มีเวทนามันเป็นพีชา ไม่มีเวทนา นี่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความรู้สึกมันซ้อนอยู่มันจิตมันมีอยู่ตลอดเวลาในคนเราคนเรามีจิต แต่จิตเราเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดสังขาร ไม่ให้มันปรุงแต่งขั้นไปเป็นจิต แต่ให้ปรุงแต่งขั้นเวทนาเอ้ไอ้ขั้นพีชะ โดยกำหนดเวทนาเป็นสอง เวทนาหนึ่งเวทนาแท้ อีกเวทนาหนึ่งเวทนาเทียมเวทนามันมี พัดพลังงานพิเศษพลังงานกิเลสเข้าไปปรุงแต่งรวม แล้วก็เราก็รู้เฮ้ย ไอ้นี่มีตัวหลอก เป็นตัวหลอก อันนี้แหละถ้าเราอ่านอาการนิคานิมิต ตาม สภาวะของพลังงานจิตอันนี้ได้แยกเจตสิกตรงนี้ได้ คนนั้นก็ ถ้าเข้าใจความหมายของพวกนี้ดีแล้ว นี่คือจุดสำคัญที่ ปฏิบัติธรรม อ๋ออาการนี้อาการกิเลสนะ เราอยากมันเกิด มันก็เท่านั้นเองคนเราก็ต้องใช้ ความรู้ มีปฏิภาณปัญญาจับอาการจิตเนี่ย แล้วเราก็มาให้มันพยายามรู้เฮ้ยมันเลวอย่าให้มันเกิดในจิต สังวรระวัง มีโพชฌงค์ มีสติมีธรรมวิจัยมีวิริยะพยายามรู้ให้ได้ แยก สังกัปปะเจ็ด ตรรกะวิตกะแยก สังกัปปะ แยกให้ได้ แยกได้แล้วก็อย่าให้มันเกิด เองอย่าเกิดเองอย่าเกิดโดยไม่ใช่อำนาจกดข่ม แต่ด้วยความรู้ด้วยปัญญา ด้วยความรู้ด้วยปัญญาแต่เฮ้ยเองจะเสนอหน้า มันก็จะค่อยๆตัวเข้าใจตัวรู้แท้ตัวฉลาด ตัวรู้ว่าโอ้มันไม่มีอาการลงไปอย่างนี้ น้อยลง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  หรือดับไป ไม่มีเออ มันจะรู้โดยปฏิภาณปัญญาธาตุรู้ของเราเนี่ย ตัวธาตุปัญญาเนี่ย อ๋อ มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วเราก็จะซ้อนรู้ลงไปอีกว่าเออถ้าเราไม่มีนี่ เราเจริญอย่างไร ความเจริญความ จิตมัน สะอาดจากกิเลสอ๋อเป็นอย่างนี้ จิตที่ปราศจากกิเลสมันไม่มีกรรมไม่มี ไม่มีกิริยาของอาการของ จิตที่ อกุศล ในอกุศลหรือเวทนาไม่เวทนา ที่มันไม่ควรเป็นเวทนาที่ควรเป็นเวทนาที่เป็นของแท้รู้ความจริงตามความเป็นจริงเท่านั้นเป็นหนึ่ง นั้นไม่มีเหตุปัจจัยที่มันแวะออกไปหา กิเลสเศษเล็กเศษน้อยไปจนกระทั่งกิเลสหยาบกิเลสหนา มันจะมี ตัวแยก ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แยกตัว เก่งขึ้นก็เป็น อภิภูเป็นอนุปคัมมะ ที่ยิ่งแยกได้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ก็สะอาดขึ้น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  อย่างไม่มีลิมิตเลย ไม่สามารถที่จะพูดได้โดยภาษาแล้ว มาพุทธิธรรมปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา จิตของใครจะประภัสราได้เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ ตัวธรรม โพชฌงค์ สติธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ วิริยะ ลดลงลดลง อินทรีย์ของความสะอาดก็มากขึ้นอินทรีย์พละความความสะอาดก็มากขึ้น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  จนสั่งสมตกผลึกเป็นสมาธิ เป็นจิตที่สะอาดแล้วก็ตกผลึกตั้งมั่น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  สมาธิปัญญาปัญญาก็เห็นความจริงว่าเราสะอาด เห็นจิตสมาธิ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วมืดไม่รู้เรื่อง มีเหตุมีปัจจัยมากมายแวดล้อมกระทบสัมผัส ทุกทิศเลย รู้ทัน มาข้างหน้ามาข้างหลังมาข้างๆมาทางงอนต่อ รู้จักงอนต่อไหม
ครับนี่
ถอย
ไทยทอย
อืมหมด
ไทยทอยงอนต่อ
อืม อ่า
มาทางทุกทิศ
ท้ายทอยด้วย ท้ายทอย
เป็นผู้ชนะผู้ชนะสิบทิศ
สิบทิศ อืม
<laughs> ชนะสามร้อยหกสิบองศา
อ่าสามร้อยหกสิบองศาเลย